สักการะพระแก้วมรกต พระคู่บ้านคู่เมืองของแผ่นดินไทย นำพาคณะผู้บวชทัศมวชระโพธิ คือบวชภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จำนวนเกือบ สองร้อย ชีวิต มาน้อมบูชาสักการะองค์พระแก้วมรกต พระคู่บ้านคู่เมืองของแผ่นดินไทย ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพมหานคร โดยคณะผู้บวชทั้งหมดเดินทางกลับจากประเทศอินเดียสู่ประเทศไทย และเดินทางต่อจากสนามบินไทยไปสู่พระบรมมหาราชวัง เพื่อกราบสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ได้เจริญพระพุทธมนต์ โดยเฉพาะบทพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และเจริญจิตตภาวนา เพื่อน้อมถวายบุญกุศลจากการบวชภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ และปฏิบัติธรรมในพุทธสังเวชนียสถานแดนพุทธภูมิ ตลอดระยะเวลา สิบ กว่าวัน เพื่อเป็นพุทธบูชา และเป็นการบูชาพระคุณแห่งแผ่นดิน ตลอดจนถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด